เพื่อนเมื่อบ้านกันบัดนี้ ค่อยๆไป อืมลม เป็นสีลมๆนะคะเพื่อนๆ มีเมฆเป็นส่วนมากเลยวันนี้ ท้องฟ้าสวยงามนะคะ วันนี้ อันนี้ขอบคลองนะคะแต่มองสิไปนี่ตื้นๆนี่นี่ <laughs> ย่านได้จูงเลี้ยยางอยู่พี่น้องอยู่บริเวณนี้ก็ได้ แต่ก็ไปได้ ตรงนี้ก็เป็นโพ้นแล้ว ตื้นมากนะคะเนี่ย ค่อยๆไปละเพื่อนๆจ้า ไปจ้าเมื่อบ้านกัน ไปบ้านกันนะคะเพื่อนๆ เพราะว่าสิไปย้ายแพน้อยขึ้นฝั่งไว้อยู่ห้าฝนตกเมื่อแล้งน้ำแดงมาเสียวขึ้นจากน้ำบ่ทัน ว่าสาร ไปก่อน พี่น้องเอ้ย ปลากระว่อนดีนะคะน้ำปลา น้ำต่อ <coughs> เดี๋ยวออกไปจากหมองนี้กันน้ำมันตื้น จะตัดต่อก็แล้วกัน เสียวแต่ต่อใต้น้ำนี่แหละเพื่อนๆ โอ้โหโอ้โหโอ้โห ขึ้นขอบคลอง โอ้ต่อตัวนี้เกียบสมอ ตอนนี้เพิ่นก็มาย่างยกสะดุ้งได้แล้วค่ะเพื่อนๆแถวๆนี้มันเขินตื้นไปแล้ว ตื้นหมดแล้วพื้นที่น้ำก็ได้แต่ว่าโชคดีเขาปิดไปแล้วจ้ะเพื่อนๆน้ำแต่ยายน้อยก็ยังไม่รู้ว่าจะได้มาลงเมื่อใดดอกพี่น้องเอ้ย มีเวลาและโอกาสยายน้อยก็จะมาเรื่อยๆล่ะแต่ตอนนี้บ่ทันได้มีโอกาสที่จะมา บ่แน่ดอกอาจจะแวบๆมาสักครึ่งชั่วโมงค่อนชั่วโมง แต่ตอนนี้ก็แวบออกมานี่ก็จะได้ชั่วโมงนึงแล้วพี่น้องเดี๋ยวก็จะเมื่อบ้านแล้วจ้ะ แต่ว่าตอนนี้จะไปย้ายแพน้อยขึ้นโคกกันเพราะว่า เด็กน้อยเอาลงมาแล้วบ่เมียนให้ สิไปฆ่ามันอยู่นี่ <laughs> บอกให้เก็บให้เก็บบ่เก็บให้เลยลูกน้องเนี่ย บ่แม่นหยังดอกย่านน้ำน้ำแดงมาซัดออกไปพี่น้อง แล้วต้องไปน้ำคลองก่อน เรื่อยไปเรื่อยๆก่อนนะคะเพื่อนๆ โอ้ปลา ปลาสร้อยดู ปลาหน่อย นี่ก็เป็นบริเวณคลองโพนะคะเพื่อนๆน้ำก็ลึกแน่จักหน่อยอยู่นะจ๊ะนี่แต่บ่ลึกส่ำใดดอก บ่ลึกพอเรือแล่นดีๆนี่แหละพี่น้องเอ้ย โอ้เบิ่งปลาตองตัวนั้นขึ้นปลาตรงนี้สงสัยจะเป็นตอ บึ้มบักใหญ่เลย ไปก่อนจ้ะเพื่อนๆ ตรงนี้น้ำตื้น เดี๋ยวยายน้อยขอยุติการแสดงไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะเพื่อนๆเพราะว่ารู้สึกว่ามันจะขับเรือยาก